ปิ้ง <laughs> วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ สมาชิกก็มาลงเรือกันพี่เขียวพาสมาชิกมาแล้วก็น้องเอกของเรา มาช่วยเป็นนายท้ายเรือให้พี่เทิดนะฮะ และแน่นอนครับ UFO 27 วันนี้ นะฮะพาทัวร์พาเที่ยวเดี๋ยวพี่โอเป็นคนขับ ไป ข้างในเคบินนะฮะ เดี๋ยวให้พี่โอเขาแว้น เดี๋ยวพี่เขียวไงพี่เขาเดินกันเลย รุ่นหลังๆผมจะเป็นแบบ
A few moments later.
แล้วนี่ เมื่อกี้ที่อยู่กับน้องเอกอะน้องเอกเขาทำเรือเทพๆอยู่เอาเรือเข้ามาเป็นเรือที่แบบพวก Navy SEAL ที่อเมริกาเขาใช้นะ เดี๋ยวยื
นาวิโค้ด
ดไกลๆก่อนนี่เป็นเรือตัวนี้ทุกคน เขาเรียกเรืออะไรนะ
เรือไทยแมนเรือ HDPE พี่
เรือ HDP
HDPE
SDPE ก็เหมือนเป็นเรือ PE อะนะ เนี่ยมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ย ซึ่ง
โคตรดีอ่ะ
แข็งน้ำมากแล้วก็แข็งแรงมากคือเมื่อวานอะพี่แดนนี่เขาแดนนี่ยูทูบเบอร์เขามาทุบปาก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 
20 มิล
หนา20 มิลเว้ยก็คือพลาสติกที่แบบ ทนความร้อน นี่อันนี้ปกติมาถ่ายนี่กูอยากจะถ่ายเรือคนอื่นแต่นี่เรือเพื่อนเราเราก็เลยถ่ายบ้างนี่เท่ว่ะ แต่ว่า ขายในกองทัพไทยแล้วนะขายในกองทัพไทยแล้วตัวเนี้ย เนี่ย
ครับ
ดูดิ
แต่ไม่บิดตัวไม่บิดตัวแน่นอนเพราะว่าดูส่วนที่มันจับแต่ละจุดนี่คือถี่มาก
นี่ดูความหนา
นี่นะครับส่องกันถึงแบบว่าขั้นมาโครเลยนะฮะ
ใช่ แล้วพื้นนี่เป็นลูกบอลนะ พื้นเป็นลูกบอล
เก้าอี้โชคเก้าอี้โชค
ข้างในเนี่ยเก้าอี้นี่มีโชคด้วยนี่ เอกเขานั่งให้ดูก็คือเวลายกพลขึ้นบกเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอกบอกว่า
ไม่ต้องกลัวเลยไม่แตก
เวลายิงอ่ะ ยิงทะลุเข้ามาเนี่ยหัวลูกปืนมันจะเป็นตู้ๆนะโดนก็ไม่เข้าลึก ประมาณนั้นอ่ะ
นี่เราสั่งมันอย่างนี้มาใช้ดีกว่า
ก็
เบาเหนียวทน
มันแพงไงแพ ง อะไรก็ได้ที่มันถูกอ่ะที่เราใช้อ่ะ นี่เมื่อวานเราออกไปเทสก็เจอลำนี้วิ่งตามหลังเราที่มีลูกค้า10 คน แม่งเครื่อง140วิ่งตามกูทันซะด้วย เฮ้ยแต่โอเค ดี เราจะไม่มีราคาใช่ไหม
มีราคา
ไม่มีราคาเพราะเราอยากไม่ได้อยากขาย
ใช่
ไอ้นี่ใช่ไหมนี่ CE ด้วย
อยากโชว์อยากโชว์
นี่ BV ด้วย
นะ BV คือ
class approve
อ๋อมีคลาสเนี่ยเรือเขามีคลาส
มี class BV
เนี่ยทีมงานเพื่อนเรามาเพิ่มเว้ยแบงค์ <laughs> ทำวิ่งเจ็ต แบงค์ กับคุณเอก <laughs> เอกขายทุกอย่าง <laughs> แล้วก็พี่โอเดินอยู่ในงานเนี่ยพวกเราแอค อ่ะเห็นมา4 วันแล้วกับลำเนี้ย ก็ไม่กล้าขอขึ้นเนอะเพราะมันค่อนข้าง
อลังการ
อลังการเราก็เป็น
ได้แต่เหล่ได้แต่เหล่ฮะ
ชาวบ้าน คนไทยผลิตเรือ
ครับได้แต่เหล่มองฮะ
เนาะชาวบ้านคนไทยผลิตเรือเอ้าพี่บอลเขารอไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือพี่บอลรอแป๊บนึงได้ไหม
ได้
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปถ่ายของ
เอาเลยเอาเลย
พี่ปกก่อน
นี่ก็ยังไม่ว่าง
เนาะ พี่โอนำเลยขอรองเท้าด้วยไป
ให้ผมนำเลยเหรอ
พี่อูเดี๋ยวขอขึ้นลำนี้ก่อนนะครับ
พี่วุฒิสวัสดีครับ
ปัดถุงเท้าด้วยคุณอะ
หืม
ไปขึ้นเลย
ใจอยู่
<laughs> โอ้โหคุณดูความเงาระดับอันนี้คือช่องเติมน้ำมันใช่ไหม ใช่ คือหลักๆเนี่ยเรือ อันนี้ของฝรั่งเศสเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็น self drain หมดเนี่ยเพราะมันจะมีรูออกพี่โอลองแงะมาดูดิ มีไหม เห็นไหม self drain คือเขาจะป้องกันเรือจมเพราะเรือมูลค่ามันเยอะอะเนาะ
มี ใช่
พี่ปกลำนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยที่พี่ปกขาย
ตอนนี้ขายอยู่ 16.5 แต่รวมเครื่อง
มือหนึ่งใช่ไหม
มือหนึ่งค่ะมือใหม่ 16.5 แล้วก็ รวมจดทะเบียนไทยแล้ว
รวมจดทะเบียนไทยแล้ว 16.5 ล้าน
ค่ะเครื่อง302 ตัวยามาฮ่า
คือผมจะพาไปดูในห้องนอนก่อนเลยพี่โอเพราะว่าถ้า10 ล้านขึ้นแสดงว่าห้องนอนเนี่ยมันคือพูลวิลล่าดีๆนี่แหละ วิลล่าดีๆนี่แหละ
โอ้ผ่านมุมกัปตันแล้วก็ต้องสะดุดตา
อันนี้ผ่านก่อนอันนี้ผ่านก่อนเดี๋ยวค่อยวนกลับมาไปห้องนอนก่อน
ขออนุญาตนะครับ
ไปห้องนอนก่อน ไม่ไลฟ์สดครับ ไปแต่กล้องเราสว่างพออยู่
ต้องเปิดไฟให้
ได้อยู่
กล้องเราสว่างพออยู่
ทีม
นี่
ถ่ายแล้วมองเห็น
อันนี้เป็น master bed master saloon ใช่ไหม
เออเปิดให้
เนี่ย คือห้องหลักๆของเรือยอชต์เนี่ย
เดี๋ยวให้เขาเอาน้อง
การทำห้องที่จะให้สะดวกสบายเวลานอนเนี่ย คือมันจะมีความ flow ที่ดีของ
อากาศ
อากาศ ซึ่งเราเข้ามาแล้วเราไม่รู้สึกอึดอัด
ใช่มันจะโฟล์
นะฮะ มันจะ flow เพราะมันจะ การอยู่ที่ทะเลเนี่ย ถ้าอยู่ในทะเลอยู่ ในเรือแล้วแล้วรู้สึกอึดอัดเนี่ยคนจะไม่อยากเข้านั่นเป็นเหตุผลที่หนึ่งเลย สีจะเป็นตัวบอกเนี่ยสีจะเป็นตัวบอกของ ความสบายตาก่อนนะ
นั่นห้องนอนเล็กนะครับนี่ห้องนอนใหญ่ครับ
เอ้าเหรอ master อยู่นี่เหรอ
นี่สองหรือสามสองหรือสามคนสบายเลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยว
ขอโทษนะครับ
นี่ อุ้ยเฮียนอนได้เยอะเนี่ย ห้องใหญ่อะเนี่ย
คุณลุงไปหาอะไรกันเหรอ
เฮ้ยโอเคห้องใหญ่อะเนี่ย
ทำคลิปฮะ
ทำคลิป
คือ ครอบครัวเลยอะ
ใช่ครับ
พ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2 คนได้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลักๆก็คืออย่างที่บอกก็คือสบายรู้สึกโปร่งไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะ เพราะว่าเรือ ถ้าเราจะเห็นเรือยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยฝรั่งเขาจะตัวใหญ่ไงคุณใช่ไหม
ใช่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 
พอฝรั่งตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้เขา
รู้สึกอึดอัด
รู้สึกอึดอัด
ถ้ามันแคบ
นะฮะ แล้วที่เรือนอก ของยุโรปเนี่ยเขาจะผ่านความ ผ่านลูกค้าได้คือห้องน้ำมันต้องมีความสะดวกสบาย comfort แล้วก็หรูนะ
ใช่ครับ
นี่ผมถ่ายให้ดูอย่างนี้นะ
เปิดมานึกว่าโรงแรมอ่ะ
เออ
ใช่ไหมครับ เปิดมานึกว่าโรงแรมอ่ะดีไซน์นี่คือแบบผมว่าคือโรงแรมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ คุณถือกล้องหน่อยเนี่ยผมให้ดู
โอ้โหบอส headroom นี่คือแบบ
โอ้เหลือเยอะว่ะ
อีกเกือบ20 เซนน่ะ คือผมว่า2 เมตรยืนได้อ่ะ
เฮ้ยโอเคแล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยคุณตรงเนี้ย
โอ้โหห้องน้ำห้องอาบน้ำ
โอ้มีตัวล็อกด้วยเฮ้ยดีเว้ย
มีตัวล็อกไม่ให้ขยับเวลาเรือวิ่งเนาะ ร้อนใช่ไหมฮะอาบน้ำก่อนไหมครับ <laughs> โอเคเลยนะ
โอ้ ดีฮะเขาเก็บงานดีมากเลย
โอเคเลยนะ
เนียบแล้วก็ built-in เนียบมากเลยแล้วก็
ครับ
มีเตาไมโครเวฟมีตู้เย็น
ใช่
มีต่างๆก็16 ล้าน ผมสำหรับผมนะ
ดีไซน์ดีนะ
ผมว่า16 ล้าน ไม่ระคายกระเป๋า เพราะว่ามันจะมีแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันแตะอยู่ราวๆ15 ล้านซึ่งไม่ได้หรูเท่านี้เพราะว่าดูอย่างข้างนอกเนี่ยมีบาร์บีคิว plant ด้วย
อ๋อ
มีของอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวให้พี่โอ
ไอ้
พาเทียบตัวนี้ก่อน
สักครั้งได้ไหมฮะ
นะฮะ นี่
นี่มุมในฝันเลยนะ
คุณดึงเบาะลงมา
มุมในฝันเลยนะเนี่ย เบาะปรับได้นะครับ
โอ้
จะนั่ง จะพิง
แล้วพวงมาลัยก็ปรับได้ใช่ไหม
ใช่ครับพวงมาลัยก็ปรับลงได้ จะนั่งจะพิง ไม่กล้าดึงของเขาอะ
โห
แต่รับรองนะว่า3ระดับแน่นอน
ขอปรับกล้องมุมสูงก่อน
ครับ control อยู่ในจุดพร้อมใช้งาน เนี่ยเป็นมุมที่ผมมองว่า มันพร้อมใช้งานมาก มันอยู่ใกล้มือไปหมด จะจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยครับ อันนี้โอเค ชอบมาก โอ้โหดูเสาที่นึกว่าเสาบ้าน ให้ความแบบแข็งแรงหรูหรา luxury ในตัว
อุ๊ยบล็อกเลยวะ โอ้โห ก็แน่นอนอ่ะ
ยึดกันแบบเหมือนเสาบ้านจริงๆเลยครับ ความแข็งแรงนี่
ก็คือเหล็ก
มาเต็มอะ
เนาะ อันนี้คือเหล็กอันนี้
เหล็กครับ น่าจะเป็นประเภทแบบเคลือบนอกเคลือบใน
เหล็กน่าจะ
กันสนิมว่ากัน 20ปีขึ้นไปแบบนั้น
พ่นน่าจะพ่น ว่ะเฮ้ยแปลกว่ะ คือโดยปกติเขาไม่ใช้ กันนะเหล็กอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นความได้ต้องการความแข็งแรงจริงๆไง
ใช่ครับ
ต้องการความแข็งแรงไปดูด้านหน้าดีกว่า นี่ เฮ้ยโอเคนี่ขนาดมีพี่ผู้หญิงอีกคนนึงนะก็ยังรู้สึกว่ายังเหลือกว้างขวางอยู่เลยอ่ะ ไม่ได้แคบอ่ะ ไม่ได้แคบ เนี่ยไม่ได้แคบ
นี่นอนได้ นี่คือนอนเอนได้เลย
เนี่ยคุณดูดิ ดู เห็นปะคุณลองนั่งดู
มันต้องเอนนอนแล้วฮะ
พี่ผู้หญิงเราอยู่กัน3คนนี่ก็ดูไม่แค่
หลวมๆอ่ะ
16 ล้าน 5 แหม
มัน หลวมๆครับ
มันคือ Access นะทุกคน
ครับ
Access คือการลงทุนน่ะ
ไม่รู้จะติดต่อใครโทรมาหาผมนะ
เชนนวงใช่ไหมแบรนด์อะไรนะ
เจนวล
พี่ออกเสียงหน่อยจวนอน จวนอนเฮ้ยโอเคโอเคเลยนะเราก็ไม่ค่อยตั้งแต่มางานนะผมไม่ได้ขึ้นเรือใครเลยนะ
กังวล
เกรงใจเขาเพราะว่าเราก็ทำเรือด้วยแล้วก็
ใช่ เรากังวลเรื่องนี้ด้วย
แต่พี่ปกเขาอนุญาตให้เราขึ้นนี่ก็ถือว่า เป็นความ น่ารักของนางนะฮะ
เตาข้างหลังนี้ก็เปิดปิดได้แน่นอน
16 ล้าน 5คุณเปิดอันนี้ข้างล่างดูหน่อย
โอ้โห ผ่านการออกแบบมาแบบว่านี่ก็ลิ้นชักต่างๆนะครับ โอ้กว้างมาก
อันนี้เป็นน่าจะเป็นผ้าคลุม
ใช่ครับ
ตู้เย็น
นี่น่าจะเป็นตู้เย็นเนาะตู้เย็นจริงด้วย
ตู้เย็นจริงด้วย
นะครับตู้เย็นจริงด้วย
ที่เก็บไวน์อ่ะ
ใช่ใช่ที่เก็บไวน์มากกว่า
แล้วก็แน่นอนโต๊ะพับได้เก็บได้ขยับเล่นอะไร
นี่
ได้หมด
ความ luxury มันต้องเป็นแบบไม้แท้ๆ
ใช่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  ก็ถือว่าเป็นลำแรกนะที่ผมขึ้นแล้วก็จะเป็นลำเดียวที่ผมขึ้นในงานนี้ด้วยเพราะผมไม่อยากขึ้น เกรงใจเขาวันนี้ไม่เกรงใจแล้วก็เดี๋ยว
ส่วนนี้ผมชอบนะครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่บอลดีกว่าไป
ส่วนนี้ผมชอบนะคนตกปลา
โย